นำคำสั่งศาลหรือคำพิพากษาในรูปแบบใหม่แบบนี้ที่มีลายน้ำนะครับมี QR code ตรงนี้ไปยื่นขอจดทะเบียนสิทธิ์ณสำนักงานทะเบียนที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตเจ้าหน้าที่ปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่ใช่เอกสารตัวจริงไม่มีความน่าเชื่อถือต้องใช้เอกสารแบบนี้นะครับ ต้องรับรองและลงลายมือชื่อโดยเจ้าหน้าที่ศาลระบุ รับรองสำเนาถูกต้องนะครับมีชื่อและตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ศาลเท่านั้นจึงจะมีความน่าเชื่อถือ ข้อกฎหมายเป็นอย่างไรวิธีการตรวจสอบเอกสารเหล่านี้ใช้วิธีการยังไงมาทนายธนูตอบให้ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมธนูทนายความสำนักงานกฎหมายธนูคลิปนี้ EP ที่ 15 ตั้งใจทำขึ้นมาเนื่องจากความติดขัดนะครับเมื่อนำคำสั่งศาลหรือคำพิพากษาในลักษณะรูปแบบใหม่ตรงนี้นะครับไปยื่นขอจดทะเบียนสิทธิ์นะครับณสำนักทะเบียนของที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตเจ้าหน้าที่มักจะปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่ใช่เอกสารตัวจริงมันไม่มีความน่าเชื่อถือ ต้องใช้เอกสารในลักษณะนี้ที่มีลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยสแตมป์เท่านั้นจึงจะรับจดทะเบียนสิทธิ์ให้นะครับ ผมก็อธิบายแล้วนะครับว่านี่ไงลายน้ำของศาลเนี่ยระบุไว้อยู่แล้ว ในเอกสารเนี่ย เห็นไม่ชัดนะครับผมจะอ่านนะครับ ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับในกรอบตรงนี้นะครับ จะเขียนว่านะครับสิ่งพิมพ์ออกจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศาลถือว่าเป็นสำเนาที่ได้รับการรับรองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเจ้าที่ก็บอกว่า ใช้ไม่ได้นะครับ เจอแบบนี้เข้าไปประชาชนอย่างเราเป็นไงฮะปวดหัวดีครับทำงานแบบไม่บูรณาการนะครับ ผมขอแจ้งข้อกฎหมายเกี่ยวกับคำสั่งศาลหรือคำพิพากษารูปแบบใหม่ นะครับที่มีเพียง ลายน้ำนะครับที่ระบุว่าเป็นเอกสารที่ได้รับการรับรองแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นไปตามขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนี้นะครับเป็น ข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาว่าด้วยการยื่นส่งและรับคำคู่ความและเอกสารทางระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2560 นะครับ ไปที่ข้อ 17 นะครับข้อ 17 นะฮะเขียนว่าการจัดทำสิ่งพิมพ์ออกจากระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์โดยผู้ใช้ระบบหรือเจ้าหน้าที่ให้ถือว่าเป็นสำเนาที่ได้รับการรับรองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งแล้วนะครับเอกสารดังกล่าวตัวนี้นะครับ สามารถ ใช้แทนต้นฉบับ ได้โดยให้ถือว่ามีการลงลายมือชื่อโดยผู้ที่เกี่ยวข้องสมบูรณ์แล้วนำไปเป็นหลักฐานได้นะครับตรงนี้ สำหรับวิธีการเนี่ยหากเจ้าหน้าที่ไม่มีความเชื่อถือในเอกสารดังกล่าว สามารถที่จะ verify นะครับหรือตรวจสอบเอกสารดังกล่าวได้ จะมี QR code ขึ้นอยู่นะครับผมแจ้งข้อมูลเบื้องต้นนะครับคดีนี้ก็คือยชพนะครับ5ยชพ 1521 ปี 2564 นะครับ บุคคลที่ขอคัดถ่ายเอกสารนายธนูกุลอ่อนนะครับ ตรงนี้ฮะเวลา ตี 5:52ฮะทำงานเช้านะครับ เดี๋ยวเอกสารตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสแกน QR code ให้ดู นี่นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ สแกน ลายนิ้วมือขึ้นมาแล้วดู ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยข้อมูลขึ้นมาแล้วชัดเจนนะครับ ก็คือ ผู้ขอคัดถ่ายนะครับนายธนูกุลอ่อนนะครับ ตรงนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของศาลที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ คือเว็บไซต์ cos นะฮะ .coj.go.th นะครับ ที่เขียนไว้ด้านบนนี้นะครับ นี่ฮะเลขคดีเห็นไหมครับยชพ 1521 ปี 64 นะครับ ประเภทคำขอก็คือคำพิพากษานะครับ วันที่ยื่น 13 ธันวาคม 2564 ตี 5 52.2 นี่ข้อมูลระดับวินาทีเลยนะครับ ผู้ยื่นขอคัดถ่ายนะครับ ก็คือนายธนูกุลอ่อน ตรงนี้นะครับสามารถที่จะตรวจสอบได้อยู่แล้ว หากคุณไม่มีความเชื่อถือในเอกสารดังกล่าว เพราะเซิร์ฟเวอร์ของศาลเนี่ยก็คือเว็บไซต์ของศาลชัดเจนนะครับ คือเจ้าหน้าที่นะอย่าคิดนะครับว่าประชาชนแบบว่างๆวันนี้ทำอะไรดีไปนั่งรอคิว ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตแบบนี้มันไม่มีใครทำหรอกนะฮะส่วนใหญ่ถ้าว่างก็ไปเดินนู่นเดินห้างนะครับ หน่วยงานนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ว่าการอำเภอเนี่ยฮะ คือเขียนไว้เนาะบริการด้วยใจผมว่าใจไม่พอนะต้อง ด้วยนะ <laughs> ระบบราชการไทยนะครับก็ คือเนื่องจากเอกสารมันมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว อย่าสร้างความยุ่งยากให้กับประชาชนนะครับ บ่อยครั้งที่ผมถึงขั้นที่จะ ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ว่าผมยื่นอะไรเข้าไป ถ้าคุณปฏิเสธ คุณทำหนังสือมานะครับ แล้วหากผมไม่พอใจผลต่างๆ ผมก็ไปอุทธรณ์หรือว่าใช้วิธีการ channel ทางกฎหมายกันก็ว่าไปนะครับ บางครั้งครับผมถึงตำหนิเจ้าหน้าที่เลยนะว่าเอาอีกแล้ว ไม่อบรมมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมก็พูดไปนะครับ พอกลับมาคิดก็รู้สึกแบบเสียใจอะทำมันเสียมารยาทนะทำตัวไม่น่ารักนะครับ เอาเป็นว่านะฮะ เรื่องของระบบราชการสมัยหน้าผมสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีเลยกัน <laughs> เดี๋ยวบูรณาการให้หมดเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้ว สามารถที่จะนำไปใช้หรืออ้างอิงเมื่อเจอกับเจ้าหน้าที่ศาลเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตหรือจะเป็นสำนักงานที่ดินอะไรต่างๆนะครับก็สามารถนำคลิปวิดีโอตรงนี้ไปใช้อ้างอิงได้เพราะผมอธิบายข้อกฎหมายต่างๆไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ